สวัสดีครับผมแก๊ปสายลุยนะครับ ตื่นมาทำงานต่ออีกแล้วนะครับผม นี่ตื่นสายหน่อยวันนี้ดี เมื่อคืนได้กลับเร็ว ลูกค้าออกเร็วครับ เมื่อคืน อะไรว่า ฉันก็รู้ว่าอย่าดีกว่า เธอมาตอนนี้ได้เธอทำได้เพียงเพียงใช้ไหม ตอนนี้ มีแค่เรา ไม่ต้องเขิน ฉันแค่เมา จำได้ไหม เรื่องของเรา เอาชีวิตฉันเป็นประกันจากสู่ชีวิตไปจนจะรัน เธอก็คงจะไม่มีวัน ที่จะลืมเลือนจากสู่ชีวิตไปจนจะรัน เอาชีวิตฉันเป็นประกัน ใครยังไม่กินข้าวก็หาข้าวหาปลากินนะครับผม วันนี้กินข้าวไม่ถูกเวลาครับ เช้ามั่งเที่ยงมั่งเย็นมั่ง สำหรับผม คิดอยู่เวลาว่างมันหยุดจะหารายการทำ ทำรายการอะไรดีวะ คำโดนตบนะ ดูคิดคำแล้วโดนตบ ดีไหม ตอนนี้หัวหินนะครับ พยากรณ์อากาศบอกผมว่าสองสามวัน สองสามวันเพราะว่า ฝนจะตกแล้วก็จะหนาวยาว ที่ไหนได้ครับ ร้อนจัดเหมือนเดิม ไม่มีเห็นมีฝนสักเม็ดหนึ่ง มีหลายคนถามมาว่าไม่ได้วิ่งแก๊ปแล้วหรอ น้องมาถาม วิ่งอยู่นะครับ วิ่งตอนวันหยุดหรือไม่ก็ออกเวรเร็วนะครับผม ก็วิ่งบ้างในสังคม แล้วพบปะพี่น้องที่วิ่งแก๊ปด้วยกันครับผม แต่ว่าทีนี้ยังไม่ได้โผล่ไปเลย ยังไม่ได้โผล่ไปให้เขาเห็นหน้าเลย เขาจะไล่ออกจากกลุ่มหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนี่ แต่ผมนิสัยดีครับ ผมไม่ไล่หรอก ไม่ว่าจะไว้นาน จะเอาไว้อย่าดีกว่า ตอนนี้เลยเธอทำได้แค่เพียงยินใช่ไหม ในตอนนี้ แค่เรา สงสัยครับว่าผมทำอะไรผมหั่นไก่ครับผมหั่นไก่ทำแซนด์วิชนะครับ ไก่ทำแซนด์วิช อ่าไม่ใช่ทำ อ่าเม็กซิกันแบบ ใช้เยอะครับใช้เยอะขายดีจัดขายดิบขายดีขายมันแจกฟรีเลยครับ แดดร้อนครับช่วง ชอบชอบฝนมากเลยฝนตกตกหน่อยอากาศเย็นๆอุ้ยหลับสบาย ช่วงนี้ต้องรีบกลับครับทำงานกลางคืนเสร็จก็ต้องรีบกลับมานอนเนาะ เพราะมีงานเช้ามีงานกลางวันต่อ ต้องรับผิดชอบตัวเองครับ เที่ยวเตะเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วครับ ก็ขออภัยเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับที่ไปกินด้วยไม่ได้ ลากยาวยันเช้าอะไรอย่างนี้ไม่ไหวแล้วนะครับผม โตแล้วนะครับ วิ่งเที่ยวเหมือนเดิมไม่ได้แล้วครับ ต้องมีความรับผิดชอบ มากกว่าเดิมนะครับ ของเรา เอาชีวิตฉันเป็นประกันจะสู้ชีวิตไปจนตะลัน เธอก็คงจะไม่ ที่จะลืม ได้เลยอยากกินกล้วยปั่นจัง มีใครจะไปซื้อกล้วยปั่นให้ผมมั่งเนี่ย ได้สิ โอ้ไก่ว่างทำแซนด์วิชนะวันนี้ หมดนะครับวันเดียวหมดกล่องเนี้ยขายดีจัด ทำแบบเม็กซิกันอันนี้ทำทำแซนด์วิชทำไก่แซนด์วิชนะครับผม ฟิสฟิสกัน ลองกินอันนี้ดู สำหรับคนดื่ม เห็น เห็นชมพู่อารยาโฆษณาแล้วอยากจะกินดู เคยกินไปก่อนแล้วขวดหนึ่งโอเคนะ อร่อย อะไรเนี่ย คิวมินซี ต้องกินกี่พันขวดมันถึงจะรักษาตับ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไร เพราะดื่มบ่อยก็ต้องหาอะไรล้างเมื่อก่อนมันจะมีอะไรวะ เมื่อก่อนจะมีไอ เครื่องดื่มอะไรนะ เครื่องดื่มแห้งเหรอ เวลาดื่ม ดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเหล้าดื่มอะไรเสร็จก็มาดื่มแห้งดื่มอะไรเงี้ย ทำให้ตับดีแต่ตอนนี้ไม่รู้ทำไมหายไปแล้ว ไม่เห็นนะในเซเว่นใน ห้างในอะไรก็ไม่เจอ ไอเครื่องดื่มแห้งอ่ะผมชอบนะ อร่อย อยากให้กลับมา เวลาเมาค้างหรือแห้งหนักๆอะไรเงี้ยมันช่วย มันเหมือนสมุนไพรอ่ะกินเข้าไป แต่ตัวนี้มัน บอกว่าอะไรวะ มันเป็นน้ำเลมอน จากน้ำเลมอนเข้มข้น น้ำมะนาวนะ ก็เหมือนเรากินมะนาว มะนาวมันช่วยล้างพวกไขมันมั้ง ว่า กิน มะนาวมันก็ช่วยล้างไขมัน เพราะไขมันกับมะนาวไม่ถูกกัน ของเปรี้ยว เอาชีวิตฉันเป็นประกันจะสุขุมวิทไปจนใจมัน ก็คงจะไม่มีวัน มาให้ดูมุมพักผ่อนนะครับผม ชมนกชมไม้ มุมพักผ่อนของหลังครัวผมนะครับ อากาศตรงนี้ดี ข้างนอกร้อน แต่ว่าตรงนี้ลมลมยังเย็น ลมยังโกกนะ หลังจะเป็นเหมือน เหมือนรีสอร์ทมั้งหลังเป็นรีสอร์ทรีสอร์ท มีน้องหมาตัวหนึ่ง แต่วันนี้ไม่มาหานะครับ พันธุ์บิกเกิล เดี๋ยว ถ่ายให้ดู เดี๋ยวมันวิ่งมาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู เดี๋ยวมันมาเล่นด้วย มันจะมาเล่นด้วยเกือบทุกวันครับ แต่มัน รู้สึกว่าหายไปสองสามวันแล้ว อ้วน พันธุ์บิกเกิล ตัวสีส้มส้ม ส้มขาวอะครับ พันธุ์บิกเกิล นิสัยดี หมานิสัยดี น่ารักครับ เอาชีวิตฉันเป็นประกันจะสู่คุมวิตไปจนจะรัน โอ้ดูแดด แรง ร้อนตรงนั้นล่มแล้วเหรอ ตรงนั้นล่มแล้วเหรอ แดดไล่ไปแล้วเหรอ <laughs> นี่เห็นชมพู่กินกินดู ล้างตับ หืม อะไรนะ ตัวเลือกเยอะพวกวิตามินซี ขวดเท่าไหร่นะยี่สิบห้าบาท หอมกลิ่น ไอเลมอน แต่ปกติที่หน้าบ้านเขาก็ชงเลมอนมาให้กินนะครับเลมอนกับ อ่า passion fruit พวกอ่าเสาวรส ผสมกัน โอ้เปรี้ยวปิดเลยอันนั้น อันนั้นมันสดไงแต่พอแช่น้ำไปนานๆก็ขม ขมปีเลย ดูแดด แดดแรง แดดแรง ยิ้มอะไรเจ๊ กินผักกินหญ้าเลยโตไวๆ อวบ ให้มาดูกัน มีบรรยากาศในร้าน มีน้ำแข็งหรือเปล่า
อืมครับ
ต้องซอกนะ โอ้โห
นี่ครับสามารถ